สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับทางเพจของเรานะคะ ขายบ้านและที่ดินพะเยา by Narumon นะคะ ค่ะ วันนี้ทางเพจของเราพาคุณผู้ชมมาดูบ้านนะคะ พื้นที่บ้านหลังนี้มีทั้งหมด 1 งานนะคะ ขายเพียง 2,600,000 บาทนะคะ บ้านหลังนี้นะคะอยู่ใกล้สถานที่สำคัญนะคะ เช่น ศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดพะเยา สถานีตำรวจแม่กานะคะ ที่สำคัญห่างจากตัวมหาวิทยาลัยพะเยาแค่ 4 กิโลเมตรเองนะคะ ค่ะ คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่านะคะ เขาติดตัวกล้องวงจรปิดไว้ที่บ้านด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะจะช่วยในเรื่องของระบบรักษาความปลอดภัยของเราได้เป็นอย่างดีนะคะ เดี๋ยวเราไปชมข้างในบ้านกันได้เลยค่ะ เข้ามาเราก็จะเจอส่วนของโรงรถนะคะ โรงจอดรถตัวนี้เราสามารถจอดรถได้ถึง 2 คันเลยนะคะ ค่ะ แล้วยังมีสวนหย่อมอยู่ตรงบ้านด้วยนะคะ เราสามารถปลูกหรือว่าจัดสวนได้อย่างสวยงามเลยนะคะ ค่ะ ในส่วนของตัวบ้านหลังจากที่เราเดินเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะพบกับห้องโถงที่โล่งกว้างนะคะสำหรับเฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นนะคะ ที่อยู่ภายในบ้านนะคะ รวมไปถึงลู่วิ่งนะคะ ให้หมดเลยนะคะ ขายพร้อมเฟอร์นิเจอร์นะคะ ในส่วนของห้องนะคะ บ้านหลังนี้มีด้วยกัน 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะ ถัดจากห้องที่ 2 มานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำที่อยู่ภายในตัวบ้านนะคะ ห้อง 2 ห้องที่เราผ่านมาเมื่อกี้นะคะ จะไม่มีห้องน้ำภายในตัวนะคะ และในส่วนอีกห้องนึงนะคะ จะเป็นห้องที่มีห้องน้ำภายในตัวเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ ห้องนี้นะคะจะมีเฟอร์นิเจอร์โต๊ะเตียงนะคะ แล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งรวมไปถึงแอร์นะคะ ที่มีติดไว้ให้นะคะ ค่ะ ห้องนี้ก็เป็นห้องที่มีห้องน้ำภายในตัวนะคะ ตัวนี้เฟอร์นิเจอร์โต๊ะเตียงตู้นะคะ รวมไปถึงโต๊ะเครื่องแป้งแล้วก็แอร์นะคะ และที่สำคัญเลยตัวนี้ก็คือห้องน้ำที่อยู่ภายในตัวห้องนั่นเองนะคะ ห้องน้ำก็กว้างขวางพอสมควรนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราดูห้องกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของโต๊ะทำงาน ส่วนด้านหลังก็จะเป็นโต๊ะทานข้าวนะคะสำหรับไปรับประทานอาหารนั่นเองนะคะ ถัดไปก็จะเป็นในส่วนของห้องครัวนะคะ ค่ะ ในส่วนของห้องครัวนะคะ เราจะเห็นได้ว่าจะมีอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ตรงนี้นะคะ เจ้าของเขาให้หมดเลยนะคะ เช่น กาน้ำร้อน ไมโครเวฟ ตู้เย็น เครื่องซักผ้า ถังแก๊ส เตาแก๊สนะคะ ตรงนี้ ค่ะ หากท่านไหนนะคะ สนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้ขอขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ